3อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในไทย มีงูอะไรบ้างก่อนจะไปรับชม ถ้าหากคลิปนี้เกิดความรู้ให้กับคุณไม่มากก็น้อย ผมขอ 200 ไลค์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ อันดับที่ 3 งูจงอาง อันดับที่ 2 งูเห่า และแล้วเราก็มาถึงอสรพิษอันดับที่ 1 คือ งูทับสมิงคา